วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เริ่มต้นมาตรการผ่อนคลายการหลังจากที่ศบคไฟเขียวให้กิจการกิจกรรมบางอย่างสามารถกลับมาเปิดดำเนินการได้รวมถึงลดเวลาเคอร์ฟิวลงให้เหลือ 4 ทุ่มจนถึงตี 4 เท่านั้นท่ามกลางเส้นตายการเปิดประเทศในแผน 120 วันนะครับที่คาดว่าจะอยู่ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้แหละครับ ฝั่งหนึ่งก็สนับสนุนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเตรียมความพร้อมกันอย่างขมักเขม้นหวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจกลับมามีชีวิตชีวาได้บ้างถึงแม้ว่าอาจจะไม่ดีเท่ากับช่วงก่อนโควิดแต่อย่างน้อยขอให้ดีกว่าช่วง1ปีที่ผ่านมาแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงกังวลถึงความพร้อมในการเปิดประเทศครับ เดิมทีแผนเปิดประเทศจากคำมั่นสัญญาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่บอกว่าจะเปิดใน120 วันเมื่อประมาณการคร่าวๆนะครับก็คาดว่า จะอยู่ที่กลางเดือนตุลาคมนี้ครับเพราะว่าไม่ได้มีการชี้แจงมาชัดเจนนะครับว่าเริ่มนับถอยหลังกันตั้งแต่วันไหนแต่ถ้าเกิดนับตั้งแต่ตอนที่ประกาศเนี่ยกลางเดือนนี้แหละครับ โดยแผนเนี่ยบอกว่าจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้ได้ 70-80% ในจังหวัดนำร่องตามระยะที่กำหนดหรือมีคนที่ได้รับวัคซีนอย่างน้อย 50 ล้านคน แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคบอกว่าขณะนี้มีการฉีดวัคซีนข้อมูลจนถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับพบว่าเข็มที่1เนี่ยฉีดไปแล้ว 32 ล้าน5แสนกว่าคนคิดเป็น 45.2% ของจำนวนประชากรทั้งหมด เข็มที่ 3 ฉีดไปประมาณ 1,360,000 กว่าโดส ส่วนที่สำคัญก็คือเข็มที่2ครับฉีดไป 19 ล้าน8แสนกว่าโดสคิดเป็น 27.5% ภาพรวมทั้งประเทศคนไทยเกินครึ่งยังไม่ได้วัคซีนแม้แต่เข็มเดียวครับ
หมายคือการฉีดวัคซีนครอบคลุมทุกจังหวัดให้ได้ 50% อันนี้ย้ำว่าทุกจังหวัดนะคะ และในทุกจังหวัดค่ะขอให้มีอย่างน้อย1อำเภอที่มีการฉีดวัคซีนครอบคลุม 70% ของประชากร และหากมีอำเภอที่จะเปิดเป็นพื้นที่นำร่องเศรษฐกิจขอให้มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมอำเภอนั้นๆให้มากถึง 80% เป็นอย่างน้อยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในกลุ่ม 608 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรครวมทั้งหญิงตั้งครรภ์ขอให้ครอบคลุม 80% ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ และในส่วนของนักเรียนค่ะก็จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนในสัปดาห์หน้าตัวเลขที่สาธารณสุขสำรวจในเบื้องต้นมีประมาณ 4 ล้านคนจะครอบคลุมให้ได้ 70% เข็ม 1 นะคะในเดือนตุลาคม
ขณะเดียวกันนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เคยพูดในระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับว่าแผนเปิดประเทศเนี่ยจะมี3ระยะต่อเนื่องจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และสมุยโมเดลที่นำร่องไปก่อนหน้านี้แล้วคือถ้าเรามองภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับสมุยโมเดลเป็นระยะที่1ระยะที่2เนี่ยจะเริ่มวันที่1ตุลาคมก็คือวันนี้จะเปิดกรุงเทพ ชลบุรีจะเปิดที่พัทยาอำเภอบางละมุงอำเภอสัตหีบเปิดอำเภอชะอำของเพชรบุรีอำเภอหัวหินของประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงอำเภอดอยเต่าของจังหวัดเชียงใหม่นี่คือระยะที่2นะครับจะเริ่มวันนี้ตามแผน ระยะที่3คือเริ่ม15ตุลาคมจังหวัดก็ตามหน้าจอเลยนะครับมีลำพูนแพร่น่านแม่ฮ่องสอนเชียงรายสุโขทัยอุดรธานีและหนองคายแล้วก็ตามนั้นครับ ส่วนระยะที่4นะครับจะเริ่มภายในวันที่ 1-15 มกราคมปีหน้า บอกว่าปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้าจะเปิด Travel Bubble เปิดชายแดนกับเพื่อนบ้านแล้วเช่นกัมพูชาลาวและมาเลเซีย โดยเงื่อนไขหลักๆของการเปิดประเทศต้องสอดคล้องกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของประชาชนในพื้นที่นั้นๆคือต้องฉีดวัคซีนเข็มที่2ไม่น้อยกว่า 70% ในเมื่อเคยพูดไว้แบบนี้ในเมื่อมีเกณฑ์แบบนี้คำถามก็คือจนถึงตอนนี้เนี่ยยอดการฉีดล่าสุดใน5พื้นที่นำร่อง มีคนฉีด2เข็มถึง 70% แล้วหรือยัง ดูตามหน้าจอนะครับ มีข้อมูลจากศบคว่าตอนนี้ในกรุงเทพมีคนที่ฉีดวัคซีน2เข็มไปแล้ว 3,700,000 กว่าคนคิดเป็น 48.5% ที่เพชรบุรีมีคนฉีด2เข็มไปแล้ว 160,000 กว่าคนคิดเป็น 45.5% ประจวบคีรีขันธ์ 175,000 กว่าคน 40.7% ชลบุรีฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วประมาณ 30% ส่วนที่เชียงใหม่ฉีดวัคซีนครบ2เข็ม 22.3% จะเห็นได้ว่า5จังหวัดที่บอกว่าเป็นกรุงเทพแล้วก็เมืองสำคัญสำคัญจังหวัดสำคัญสำคัญที่จะเปิดตามแผนวันนี้เนี่ย พูดไว้ตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ5จังหวัดนี้ยังไม่มีจังหวัดไหนที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มถึง 50% ด้วยซ้ำก่อนหน้านี้บอกว่า1ตุลาคมจะเปิดแล้วก็บอกว่าจะเลื่อนไปเป็นวันที่15ตุลาคมก็คือกลางเดือนแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนศบคเนี่ยพิจารณาออกมาแล้วเลื่อนแผนการเปิดประเทศของ5จังหวัดนำร่องเหล่านี้ที่อยู่ในระยะที่2เนี่ยนะครับจากเดิมที่บอกว่า1ตุลาคมขยับไปเป็น15ตุลาคมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจะขยับไปเป็นวันที่1ถึง30พฤศจิกายนแทน จะเห็นได้ว่าหากมีการเปิดประเทศในเร็ววันนี้ขณะที่การฉีดวัคซีนทั้ง2เข็มยังคงไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำก็คงทำให้เกิดเสียงครหาโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นโจทย์สำคัญคือหากอยากจะเปิดประเทศแบบ 100% ให้ได้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการระดมฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้ครอบคลุมประชากรให้มากที่สุดและเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดโรคเลื่อนในการเปิดประเทศนั่นเองครับ